อืม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ ขอบคุณค่ะ น้องนิทานสองสี่เก้าแปดมีข่าวอะไรไหมคะ มีข่าวอะไรไหมเอ่ย เมื่อวานนี้พี่รันไม่ไม่ได้เข้าเออรู้สึกว่า เออไปเห็นบอสโจ ไปเห็นบอสโจไลฟ์สดเอ่อไลฟ์สดเอ่อเพลง เอ่อเอิ้นฮักนางเอกหน่อยแมนบอ พี่สวนีขอบคุณมากนะคะ โอ้ย ถ้าถ้าเปิดแล้วลมก็จะเข้าไง มันก็จะไม่ร้อนพี่รันว่า ถ้าเปิดแล้วให้ลมมันเข้านะ เออ อันนี้ห้องพี่รัน <laughs> ลมมันตีมานะพี่รันว่านะ ให้ลมมันตีเข้ามาดีกว่า อืม เปิดไว้สักหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรหรอก ใช่ค่ะ สวัสดีจ้ะน้องกุหลาบกดไลค์ให้กดไลค์กดแชร์ให้พี่รันนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นอ่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะน้องชวีวานใช่ค่ะเมื่ออ่าสวัสดีจ้ะ โอ้ยเนาะ พี่ปราณีใช่หรือเปล่าเอ่ย การอยู่รายการก็มา รายการก็มาดีครับพี่ตั๊กกับพี่บอลบอกชอบชอบชอบคุณชอบคุณอีลาน้อยชอบคุยกับอีลาน้อยมากๆและบอสโจด้วยที่มาออกรายการเพราะคิวคิวงานเยอะมากๆและพี่บอลก็ยังบอกกับน้องโจอีกว่า กับบอสโจอีกว่าอุ๋งอิงจะพาบอสโจให้ดังไปข้างหน้าและดังมากๆด้วยครับพี่รันถูกต้องค่ะบางเวลา อ่าลูกสาวเราเออเขาดังมาเขาดังในทางสายบุญสายทานและก็ดังดังด้วยความสามารถเนาะดังด้วยความสามารถแล้วก็มันอยู่ในใจ เอฟ ซี ต้องการที่จะยืนหนึ่งหรือการที่จะดังมันต้องดังนานค่ะมันต้องดังนานแปดเดือนสิบเดือนปีสองปีสามปีห้าปีสิบปีตลอดกาลไม่ใช่ดังเอ่อวันเดียวหรือว่าดังเดือนเดียว เอ่อ กระแสก็หายไม่ใช่พี่รันว่านะเพราะลูกสาวเราเนี่ยการันตีได้คือรางวัลสองรางวัลซ้อนแล้วก็กระแสของลูกสาวเราไม่มีทางตกใครบอกว่ากระแสอุ๋งอิงตกพี่รันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะว่ากระแสอุ๋งอิงไม่มีทางตกเพราะอุ๋งอิงอุ๋งอิงนางฟ้าเดินดินของเรานางฟ้าน้อยของเราเนี่ยจะสามารถ เอฟ ซี สามจะเพิ่มขึ้นสามารถทำ เอฟ ซี ยอด เอฟ ซี เพิ่มขึ้นพี่รันพี่รันเชื่อเชื่อใน เชื่อในสิ่งดีๆที่น้องทำนะ นกนกน้อยไร้ปีกขอบคุณมากอะตอมโบบายสวัสดีจ้ะพี่สำเรืองขอบคุณมากนะคะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงสองวันห้าแสนวิวแล้วกำลังไหลไปหาหนึ่งล้านวิวช่องสาวน้อยรำเพลินเอ็ดดี้รีคอร์ดถูกต้องค่ะน้อง Oppo เอ สามเจ็ด ก็ไม่จำเป็นจะต้องติดหนึ่งมาแรงพี่รันว่าติดหนึ่งมาแรงไม่จำเป็นมันจะมันอยู่ที่ว่าเพลงเขาไหลไปเรื่อยๆไหลไปแบบไม่ขาดสายพี่รันก็เปิดฟังของพี่รันทุกวันพี่รันชอบอ่ามันเพลงเพราะแต่มันไม่ติดหูบางทีแล้วการที่เอ่อสาวน้อยเพชรบ้านการที่ เอฟ ซี ของเอ่อเพลงของสาวน้อยบางเพลงที่ไม่ติดอ่ะไม่ติด ไม่ติดหนึ่งมาแรงเพราะอะไร เอฟ ซี สาวน้อยส่วนมากจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยสูงอายุ แล้วก็เป็นอ่าเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายบ้านๆที่เขาทำอะไรไม่เป็นน่ะ ที่เขาทำอะไรอะไรไม่เป็นกดไม่เป็นขนาดพี่รันนะขนาดพี่รันยังกดไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย บางทีพี่รันยังต้องถามเห็นไหมเพลงเพลงทำไมหาไม่เจอ เอฟ ซี ยังต้องมาบอกพี่รันในรายการไลฟ์สดเลยว่าเออพี่รันกดแบบนี้ทำแบบนี้นะเออกดแบบนี้แล้วแล้วมันจะเข้าไปขอบขอบคุณครับพี่ชันชัยเพราะฉะนั้นเราเออเราว่าแต่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาน้องไปแสดงที่ไหนคนเต็มหน้าหาดอาญะร้านแตกทุกทุกงานนะ พี่รันว่า